สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนในรูปกระจายของทศนิยมนะคะ ก็สืบเนื่องต่อจากเรื่องเดิมเลย ก็คือเราเรียนค่าประจำหลักไปแล้วใช่ไหมคะว่า แต่ละหลักเนี่ย ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยอยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใด ถ้าอยู่หน้าจุดก็จะเริ่มตั้งแต่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านไปทางซ้ายมือใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ที่หลังจุดนะคะ ตำแหน่งแรกจะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง จะเรียกว่าหลักส่วนสิบใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันดีกว่า ว่าจะจำได้อยู่ไหมนักเรียนช่วยกันตอบมาลูก อันนี้จะอ่านว่า แปดสิบเอ็ดจุดสองสามเก้า ถามว่าแปดตัวเลขอยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าแปดสิบ ตัวที่สอง หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย มีค่าหนึ่งใช่ไหมคะ สองอยู่ในหลักส่วนสิบตัวแรกนะคะ แบ่งออกเป็นสิบส่วน ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง มีค่าเป็น ถ้าบอกว่าส่วนสิบก็คือเศษสองส่วนสิบ หรือ หรืออะไรคะ ศูนย์จุดสอง สามอยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเป็นเศษสามส่วนหนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์สาม และสุดท้ายเก้าอยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งพันนะคะ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นั่นเอง อันนี้คือเรื่องที่เราเรียน เมื่อวานที่ผ่านมาใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเขียนในรูปกระจาย คำว่ารูปกระจายเราเคยเรียนตอนเทอมหนึ่ง ก็จะเป็นกระจายจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็นำแปดสิบบวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆ อย่างนี้ใช่ไหมลูก แต่อันเนี้ยจะมีอีกสามหลักเพิ่มเข้ามา นักเรียนก็แค่เขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะคะ เริ่มได้เลย ตัวแรก ได้แปดสิบ ก็เอาแปดสิบมาบวกหนึ่ง บวกเศษสองส่วนสิบ บวกเศษสามส่วนหนึ่งร้อย แล้วก็บวกเศษเก้าส่วนหนึ่งพัน หรือบรรทัดที่สองสามารถเขียนได้เป็นแปดสิบบวกหนึ่ง บวกศูนย์จุดสอง บวกศูนย์จุดศูนย์สาม บวกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า อ่ะลองมาเขียนดูนะคะ แปดสิบ บวกหนึ่ง บวกเศษสองส่วนสิบ บวกเศษสามส่วนหนึ่งร้อย บวกเศษเก้าส่วนหนึ่งพัน อ่ะ ได้แล้ว หรือไม่พอ เขียนเป็นรูปทศนิยมก็คือ แปดสิบเอ็ดจุดสองสามเก้า ก็จะเป็น แปดสิบ บวกหนึ่ง บวกศูนย์จุดสอง ในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง บวกศูนย์จุดศูนย์สาม ทศนิยมตำแหน่งที่สอง และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ในตำแหน่งที่สามนะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือการเขียนในรูปกระจายนะคะ เราลองมาเขียนดูอีกสัก สามข้อเนาะ การเขียนในรูปกระจายนักเรียนค่อยๆดูนะลูก เริ่มได้ตัวแรก หกสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ก็จะเป็น หกสิบ ช่วยกันตอบลูก หกสิบ บวก หนึ่ง บวก แปด อยู่หลังจุดตัวแรกคือตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นเศษแปดส่วนสิบ บวก เศษสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนสองแบบนะลูกหรือ หกสิบ บวก หนึ่ง บวก ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อที่สองลูก ข้อที่สอง หกร้อย หกร้อยยี่สิบสามจุดสองแปดสาม นะ เราก็มาเริ่มเขียนได้เลย หกร้อย ถ้าหนูอ่านว่าหกร้อยก็คือหกร้อย บวก ยี่สิบ บวก สาม อันนี้คือเรื่องเก่า ตั้งแต่เทอมหนึ่งใช่ไหมลูก เสร็จแล้วหลังจุดตัวที่หนึ่ง ก็บวกเศษสองส่วนสิบ เพราะอยู่ในหลักส่วนสิบ บวกเศษแปดส่วนร้อย อยู่ในหลักส่วนร้อย และบวกเศษสามส่วนหนึ่งพัน เพราะอยู่ในหลักส่วนพัน ก็คือมันเขียนได้สองแบบ หรือ หกร้อย บวก ยี่สิบ บวก สาม จากเศษส่วนจะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง เศษแปดส่วนร้อยก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อ่ะ นักเรียนลองช่วยกันอ่านข้อที่สามสิคะ มันอ่านว่าอะไร อืม สี่ร้อยสิบหกจุดสองศูนย์สี่ เริ่มได้ สี่ร้อย บวก สิบ บวก หก บวกเศษสองส่วนสิบ หนูไปดูลูกตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ ตัวเนี้ย ศูนย์อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ไม่เขียนก็ได้ ข้ามไปเลยนะคะ ต่อไปไปดูที่เลขสี่ อยู่ในหลักส่วนพันก็เขียนเศษสี่ส่วนหนึ่งพัน หรือ สี่ร้อย บวก สิบ บวก หก บวก ศูนย์จุดสอง แล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นั่นเอง ก็คือในลักษณะนี้ลูก เราสามารถเขียนได้สองแบบคือแบบเศษส่วน และแบบทศนิยม เห็นไหมคะ ในแต่ละข้อจะเขียนได้สองแบบ สองแบบ สองแบบ ซึ่งนักเรียนต้องดูให้รอบคอบนะคะว่าหลังจุดตัวที่หนึ่งจะได้เป็น ส่วนสิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเห็นไหมคะ หลังจุดตัวที่สองจะได้เป็นส่วนร้อยทศนิยมสองตำแหน่ง หลังจุดตัวที่สามจะได้เป็นส่วนพันแล้วก็เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ วันนี้มีเท่านี้ค่ะ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปกระจายให้ได้ เพราะในรูปกระจายคือการเขียนให้อยู่ในรูปการบวกใช่ไหมคะ สามารถเขียนได้สองแบบ นักเรียนลองมาดูนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้อยู่ในหน้าที่ยี่สิบแปด ข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ย เขาบอกให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม แสดงว่าในข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ย เขาให้เขียนเป็นรูปเศษส่วนใช่ไหมคะ แต่บังเอิญแต่ละโจทย์เนี่ย เขาเขียนมาให้แล้ว แต่ให้เราเติมช่องว่างเฉยๆ เช่น ข้อหนึ่ง ห้าสิบ บวกหก บวกอะไรล่ะลูกที่เป็นส่วนสิบ ก็ไปดูหลังจุดใช่ไหมคะ ตัวแรกเป็นเลขห้า ก็คือเศษห้า ส่วนสิบ ก็เติมห้าลงไป ประมาณนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อสองใหญ่ ครูบังคับเลยแล้วกันว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนถามว่า ครูคะบรรทัดมันไม่พอจะเขียนแบบทั้งเศษส่วนและทศนิยมไม่ได้ มันเต็ม มันเบียด หนูก็เขียนไปเลย ครูบังคับว่าข้อสองให้เขียนเป็นในรูปทศนิยมเนาะ เศษส่วนไม่ต้อง เช่นข้อหนึ่ง นักเรียนมาช่วยกันตอบก่อน หกสิบ บวกห้า บวก ศูนย์จุดสาม บวก บางคนอยากเขียนศูนย์ก็ได้นะ แต่ไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เพราะหลักส่วนร้อยหายไปก็ปล่อยมัน ตอบเป็นทศนิยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง ต่อไปก็มาเริ่มทำข้อสองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ ทำเพียงหนึ่งหน้า ทำความเข้าใจนะคะ เพราะเราเรียนค่าประจำหลักมาแล้ว เรานำค่าประจำหลักมาเขียนให้อยู่ในรูปการกระจาย แค่นั้นนะคะ สำหรับมี สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ